สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม ADEF เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นไปปืน G36C Dragon นะครับผมปืนกระบอกนี้คือโคตรสวยเลยนะครับผมเพื่อนๆสามารถซื้อได้นะผมเอาเงิน SP ซื้อเอานะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็จะแต่งชุดแพลตินัมเต็มลำเลยนะ ไปหาเล่นโหมดทีมเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยการลั่นกระสุนก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยขอยิงเป้าสักตัวหน่อยละกันนะครับผมเพื่อนเดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนเข้าเกมเลยละกันนะครับผมเพื่อน มาก็ได้ห้องเล่นแล้วนะครับผมเป็น 55 นะเพื่อนๆ
ขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
แต่ว่าแต่งชุดเต็มนะ55โยนระเบิดไปก่อนครับผมเพื่อนๆเดินไปหาหน้าสะพานเลย เฮ้ยโหโดนระเบิดเพื่อน ยิงขู่ไปก่อนนะ นี่เล็งกล้องยิงใส่เลยครับผมเพื่อนเนี่ย เล่นคู่กับเดสทองนะครับผมเพื่อน เดสทองนี้เอาไว้แบบยิงไม่ตายด้านซ้ายมือ เก็บไปหนึ่งครับผมเก็บไป3นะครับผมเพื่อนวินนี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคนะครับผมเพื่อนยิงไป3ตัว เรามาดักที่ไกลๆกันหน่อยนะครับผมเพื่อนเนี่ย เหมือนระเบิดเขาโยนมาแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะเพื่อนด้านขวามือ นี่ไง เก็บไป2ครับผม เก็บไป3นะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วินนี้ก็เก็บ 3เหมือนเดิมนะครับผม เล่นคู่กับเดททองคือเดททองคู่โคตรโกงนะเพื่อนๆมา เราก็จะบุกไปสะพานกันหน่อยนะเพื่อนเก็บไป2แล้วด้านหน้า คนจะยืนรอแถวนี้แหละมาเฮ้ยโดนแสงที่2ครับผมเฮ้ยแสงเพื่อนนะเนี่ย ด้านขวามือว่าไงเฮ้ยด้านหลังโอ้โหขอบใจมากเพื่อน ด้านซ้ายมือเอานี่ไงโอเคแสดงว่าเขาซากนะเพื่อนๆเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยิงแป๊บเดียวตายเลยเห็นไหม ผมก็ยังไม่ตายนะครับผมเพื่อน 3-0 แล้วนะ โยนระเบิดไปหน้าโมงกันหน่อยนะเพื่อนๆมานี่เป็นคนยิงทีมผมตายด้านขวามือนี่ไงข้างหน้า เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไป2ครับผมนะใครจะโดนเดททองผม ไม่มีนะครับผม เพื่อนมาหน้าโมงแล้ว เพื่อนยิงด้านซ้ายมือได้ยินเสียงนี่ไง หลังหักแน่นอนเจอเดสทองเข้าไปครับผม เดสทองนี่เป็นปืนที่โกงที่สุดแล้วนะเพื่อนๆสำหรับปืนพกสี่รูนะที่ผมเล่นมานะเพื่อนเนี่ย แต่ว่าเอาไว้ใช้แบบยามคับขันละกันนะ ด้านหน้านะวันนี้ไงตัวถึกๆเนี่ยผมชอบเลยทอมมี่ครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยิงไปเรียบร้อยครับผมยังไม่ตายเลยนะครับผมเพื่อน 4-0 แล้ว มา โยนระเบิดแสงไปหน่อยครับผม โยนระเบิดควันไปครับผม แล้วก็บุกไปสะพานกันหน่อยนะเพื่อน เหมือนเพื่อนยิงอยู่ด้านหน้านะตอนนี้ เล็งรอเลยแล้วกันนะเห็นเพื่อนเล็งรอนะ ออกมาดิเพื่อน เงียบกริบเลยยังไงจะมีไหมเพื่อนเล็งรอนานแล้วนะ ยิงขู่แล้วกันเผื่อออกมาเฮ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วเพื่อนนี่ไง ออกมาดิออกมาเอานี่ไง เอาถ้ายืนเอาเพื่อนผมเรียบร้อยเลยหน้าสะพาน บุกเลยละกันเพื่อนๆเฮ้ยด้านหน้า ออกไปเพื่อน เก็บไป2ครับผมทีนี้โอเคชนะไปนะครับผมเพื่อนเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฝั่งเขาเล่น 5-5 นะมันไม่ใช่ด่าน 8-8 นั่นเพื่อนเนี่ยคือมันจะเล่นง่ายนิดนึงนะ โยนแสงไปเหมือนเดิมครับผมเพื่อน ไป บุกไปโมงเขาเลยละกัน ไปแล้วยิงได้เป็นพอนะเพื่อนเนี่ยด้านหน้า เก็บไปหนึ่งครับผมโอ้โหลมจัด โอ้โหลม เฮ้ยโอ้โหเดทองลม โอเคยังได้อยู่นะครับผมเพื่อนโอ้โหก็จะได้น้ำตาจะไหลครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยิงแป๊บๆก็เรียบร้อยนะเดทองนะเพื่อน โยนควันไป โยนแสงไปครับผมฆ่าเวลา เฮ้ยโมงยิงผมป่ะ อย่างนี้ยิงขู่ไปก็ได้เหมือนกันนะผมเพื่อนตายคู่นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผมที่ผมก็เล่นดีกันนะเพื่อนเนี่ยแต่ละคน โยนแสงไปครับผม2ลูกเลย ปาควันไปครับผมเพื่อน เล็งโมงนะเผื่อจะมีคนวิ่งออกมานะเฮ้ย คนไปแล้วเพื่อน คนบุกยาวว่ะ วิ่งกลับกันหน่อยนะเพื่อนในวงแดงละ โอเคได้1ตัวครับผมเลือดเหลือ84เช็คดูด้านนี้กันหน่อยนะเพื่อนเผื่อมี ไม่มีนะ ยืนเหลี่ยมดีๆนะเพื่อนกดดีรัวๆจะมีไหมเนี่ยไอ้วงแดงแล้วครับผมเพื่อนด้านหลัง โดดเช็คกันหน่อยเอ้านี่ไงระเบิดมาแล้ว ผมกลัวด้านหลังมานะเพื่อนมีไหมด้านหลัง กลัวแต่ด้านหลังนี่นะมาเนี่ยด้านหน้าเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเอ้า โอ้มาจริงนะแต่เขายิงผมไม่ตายครับผมเพื่อน นี่นั่งวัดใจกับผมแล้วครับผมเหลือ8 นะเพื่อนโอ้โหแต่ว่าเขายิงผมไม่โดนเองนะเมื่อกี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้สลับฝั่งแล้วนะครับเพื่อนผมก็จะบุกไปโมงนะ เฮ้ยด้านหน้า โอเคเห็นเพื่อนยิงซากไว้แล้วนะครับผมเพื่อน ยิงแป๊บเดียวตายเลยไม่ใช่ปืนผมแรงเฮ้ยที่ยิงสีสเปรย์ อยู่ในเกิดนี่แหละ ใส่ลูกด้านซ้ายมือได้ยินเสียงโคตรดังเลย โอเคเก็บไปหนึ่งครับผมเพื่อน ผมก็จะรอเขาอยู่ในเกิดเนี่ยนะให้เขาวิ่งมาหาเลย ถ้าเขาเป็นแบบ สายนักล่านะ ส่วนมากเขาจะวิ่งล่านะครับผมเพื่อนถ้าไม่เจอเนี่ย เพื่อนบอกว่ายาวนะ ด้านซ้ายแหละจะมาเห็นว่าเพื่อนว่าอย่างนี้นะ มีไหมนี่ไงนี่ โอ้ลมจัด โอ้โหลมจัด โอ้ลมเฮ้ย ดีอยู่เรามี ไม้ตายนะครับผมปืนเดททองแล้วนะ ใส่ลูกให้มันพร้อม4นัด เผื่อได้ประเด็จศึกนะครับผมโอเคเพื่อนยิงได้ไป1ตัวแล้ว บุกเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อน เอ้ยอยู่ไหนนี่ไง ออกมาดิ ผมใช้เพื่อนคนนี้ไปยิงเลยแล้วกันนะสไนเนี่ย ผมจะยืนอยู่เหลี่ยมนี้แหละเขาไม่เห็นแน่นอนครับเพื่อนๆจะให้จะสไนผมยิงเลย เอาเลยเพื่อนเอาเลย ให้รอให้เขาวิ่งมายิงนะ เอาเพื่อนโอ้โหยืนตรงนี้เรียบร้อยเลยครับผมเพื่อนนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณรับชัยชนะนะครับผมเพื่อนยิงไป22ตัวแล้ว โยนระเบิดไปหน่อยครับผมเพื่อน3ลูกเลยละกันนะครับผมเพื่อนแล้วก็บุกไปเลย มาเฮ้ยเห็นเงาแดงๆโอ้โหไม่ตายได้ไงเนี่ยเพื่อนมีดฟันกันหน่อยโอ้โหโดนสไนยิงไปครับผม โอ้ชนะไปเลยนะครับผมเพื่อนก็
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆกันนะครับ